สวัสดีครับผมช่องบ่าวโพนทองคนละเอียด เนี่ยผมจะไปอำเภอวาปีปทุมนะทีนี้ผม ขับรถผ่านมาผมไม่เห็นเป็นที่อะไรเขาศูนย์ว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมอะไรนี่แหละทางเข้าทางจะไปเส้นวาปีปทุมทางลัดนะแต่ข้อมูลผมไม่รู้นะพวกผมมาโดย ผมถ่ายคลิปไปเรื่อยเนี่ยคุณก็ผมมาเจอเนี่ยที่เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมร้าง ก็น่าจะเป็น ก็ร้างจริงอ่ะทุกท่าน เนี่ย มีป้ายอยู่ด้วย เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม ก็มีกุฏิก็มันจะเป็นที่อะไรนะ ก็ร้างแล้วนะก็ร้างหมดแล้ว กลางคืนมานี้คงจะ เสาอะไร เห็นไหมท่านก็เป็นอิฐ เป็นอิฐตอกอิฐอะไรนี่แหละ ศูนย์ปฏิบัติธรรมร้าง ก็จะร้างนานแล้วล่ะ ก็อยู่ติดกับที่นาที่อะไรแล้วที่ผมจะไปวัดหลวงปู่ตุ่ม นี่เขาน่าจะขุดอะไรนี่แหละเห็นไหม นะ นี่ท่านเห็นไหม ก็มีพระอะไรอยู่ตรงนี้ ก็มีอะไรรอบอยู่ ก็น่าจะขุดอะไรขุดน้ำขุดอะไรหรือเปล่าใช่ไหม เห็นเสาที่เขาทำไว้ มาโดยไม่รู้นะ ท่านผมมาแบบ ผมจะไปให้ผมเห็นใช่ว่าเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมผมก็เลยสงสัยก็เลยเข้ามาดู ว่ามีอะไรไหม ก็เลยเข้ามาดูก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมร้าง พาเดินดูเรื่อยๆมากลางคืนนี่ได้การเลยนะ ท่าน ขออนุญาตนะครับผม ใครเป็นที่อะไรไม่รู้ โอ้โหฟ้องอะไรโทรศัพท์ มากลางคืนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ตรงนี้นะ ท่าน ข้างๆก็เป็นบ่อน้ำ เป็นสำนักสงฆ์เลยเนี่ย อาจจะเป็นสำนักสงฆ์ สร้างทิ้งไว้แล้วก็ทำให้ร้างลุกล้างไป นะ ปล่อยให้ร้างไปเลยนะเห็นไหมเป็นเด็กตัวก็แตก บางตัวก็แตก แตก ทั่ว นะ ปล่อยให้ร้างไปเลย พระศิวลี คือปล่อยให้ร้างไปเลย ก็ไม่มี ก็จะไม่มีใครมาอยู่ยังไงก็ไม่รู้นั่นก็เป็นที่ก็ไม่รู้ไม่ถามข่าวก็ไม่รู้ใครก็มีคนถาม หาคนถามก็ไม่มี นี่จะไปถามใคร ก็เลยถ่ายคลิปให้คุณได้ชมกัน นะ ก็มีนักสูง
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
ก็ล้างไปเลยนะคุณ
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit.
นะ ดูนะ ท่าน
I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh.
มีฤาษีด้วยเห็น ไหม
And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
ท่าน ดูตรงนั้นนะ เห็นไหม
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything?
เห็นไหม
But what you gonna do for it?
ท่าน
How you gonna move for it? What you gonna be?
น่าจะมีคนอยู่นั่นแหละตั้งแต่ไม่รู้นะแต่ว่า เหมือนกับเงียบแล้วก็ไม่ค่อยมีไม่เห็นเลยเป็นของ
Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on.
แต่ไม่มีใครอยู่
And this is my game to play, to claim a brand new name, oh.
ก็เหมือนร้างไปเลยปล่อยให้ร้างไปเลย
And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done.
ก็เลยผ่าน มาก็ถ่ายเป็น คลิปให้คุณได้ ชมกัน ที่ ปฏิบัติธรรมนะ
But what's the point of living if you ain't having fun?
ก็ยิ่งสร้างขึ้น เยอะอะไรก็อย่างนี้ทางไปเส้นลัด ออกไปวาปีปทุม
I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at.
ก็เลยมาถ่ายเป็นคลิปให้คุณได้ชมกัน
I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh.
ฝาก กดติดตามช่องยูทูบบ่าว พลทองลูกอีสาน ให้ผมสักหนึ่งช่องด้วยนะครับผมพูดผิดพูดพลาดประการใดผมก็กราบขอโทษขออภัยด้วยในคลิปนี้ด้วยนะครับ ตามด้วยนะครับผม ขอจบคลิปเท่านี้ครับจากที่ สส่งปฏิบัติธรรมนี่แหละ ที่ทางไปทาง สารคามนะอำเภอวาปีปทุมเส้นทางลัดแต่ผมไม่รู้ว่าบ้านอะไรนะเพราะผมมาโดยสุขเห็นมาโดยบังเอิญก็เลยแวะเข้ามาดู ก็เห็นอยู่เท่านี้แหละ ก็เลยถ่ายเป็นคลิปให้คุณได้ชมกันโอ้โห สังกะสีไหมตรงนี้ขั้นลมมันจะเปิดแล้วสังกะสีนี่นะ ลมแรง สวัสดีนะครับผม